สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแพ็คพัสดุกันนะคะ นี่ก็จะออเดอร์แน่นๆ จุกๆ ประมาณนี้เลย สวัสดีตอนกลางคืนนะคะ ก็คือแบบคลิปนี้น่าจะลงแบบดึกมากๆ เพราะอัดก็อัด 4 ทุ่มแล้ว โอเค ใครที่จะสั่งสินค้าชิ้นไหนก็ยังสามารถสั่งได้ปกตินะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูออเดอร์แรกกันเลยค่ะ พัสดุแรกนะคะก็จะเป็นของคุณวัฒนยานะคะ จากจังหวัดกรุงเทพ อันนี้จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแพ็กเกจตัวสกุชี่นะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นกล้วยดิบของ iBoom นะคะ แล้วก็มีเป็นทอง แล้วก็อันนี้เป็นแครกเกอร์แมวนะคะ อันนี้จะเป็นของแถมนะ พัสดุต่อมาจะเป็นของเด็กหญิงกัญญาณัทนะคะ จากจังหวัดสกลนคร อันนี้ก็จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นแพ็กเกจสกุชี่ด้วยนะคะ สี่ซอง แล้วก็ต่อมานะคะจะมีเป็นกระต่ายของโมชิ 1 ชิ้นนะคะ โดนัท อันนี้เป็นชินนามอน แล้วก็กล้วยดิบของไอบูม เอ้ย กล้วยดิบของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ ก็อันนี้จะเป็นของแถมนะ ต่อมานะคะจะเป็นของนางสาววิไลพรนะคะ จากจังหวัดลพบุรี อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นคัพเค้กตัวนี้ มัฟฟิน แล้วก็เป็นเลมอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจของน้อง ของแถมนะคะ พัสดุต่อมาจะเป็นของคุณนานี่นะคะ จากจังหวัดลพบุรี อันนี้จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นขนมปังไอบูม แล้วก็อันนี้เป็นแพ็กเกจไปให้นะคะ ของแถมค่ะ พัสดุต่อมาเป็นของคุณทิตาพรนะคะ จากจังหวัดลพบุรี ของที่สั่งก็จะมีเป็นขนมปังแผ่นซานชินะคะ 1 ชิ้น แล้วก็เป็นแมว 1 ชิ้นนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นของแถมนะ ต่อมาจะเป็นของคุณทิตาพรนะคะ จากจังหวัดฉะเชิงเทราอันนี้จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจสกุชี่นะ ของที่สั่งนะคะจะมีเป็นน้องวัว 1 ชิ้น กล้วยซานชินะคะ แล้วก็มีเป็นซาลาเปา อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นของเด็กหญิงชดาพรนะคะ จากจังหวัดชุมพร อันนี้ส่งแบบ EMS นะ ก็ของที่สั่งนะคะ จะมีเป็นแพทแพทซู ชิ้นใหญ่มากๆ เต็มกล่องสุดๆ แล้วก็มีเป็นป๊อปคอร์นนะคะ ก้อนนี้จะเป็นแพ็กเกจสกุชี่นะ ตัวนี้จะเป็นของแถมนะคะ อันนี้จะเป็นยางมัดผมนะ สามารถมัดผมจุกหน้าม้าได้ พัสดุต่อมาเป็นของคุณดอกเหมยนะคะ จากจังหวัดเชียงใหม่ อันนี้เก็บเงินปลายทางนะ ก็อันนี้จะเป็นแพ็กเกจของสกุชี่ที่สั่งนะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นพริกไอบูม1ชิ้น ครัวซองนะคะ1ชิ้น แฮงเกอร์ ก็เป็นขนมปังอีลิกนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวโคอาล่าไอบูม อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมาเป็นของคุณนิชนันนะคะ จากจังหวัดฉะเชิงเทรา อันนี้จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นแกะ1ชิ้น แล้วก็มีเป็นสกุชี่2ชิ้นนะคะ นี้จะเป็นแบบที่มีตำหนิจากโรงงานนะคะ ชิ้นละ10บาทเท่านั้น คุ้มมาก อันนี้จะเป็นของแถม พัสดุต่อมาเป็นของคุณทิตาลีนะคะ จากจังหวัดเชียงราย อันนี้จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจสกุชี่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบที่ซื้อเอานะคะ ซื้อเพิ่ม นี่นะ ของที่สั่งนะคะ ตัวแรกจะเป็นตัวซองสุ่มสกุชี่นะคะ อันนี้จะได้เป็นตัวเสือนะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นปลาวาฬนะคะ ก็บันอิโมจิรูปส่งจุ๊บนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นครัวซอง อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมาเป็นของคุณสิริพรนะคะ จากจังหวัดเชียงใหม่ อันนี้ก็จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ เป็นแพ็กเกจสกุชี่ ชิ้นแรกที่สั่งนะคะ จะเป็นขาไก่อีลิก แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวสตรอเบอรี่ไอบูมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะ อันนี้เป็นสำลีแอลกอฮอล์นะคะ ไว้เช็ดมือเนาะ แพ็คของเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปเรานะคะ นี่ออเดอร์แน่นๆจุกๆเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่ทันล็อตนี้นะคะ ไม่เป็นไรล็อตหน้ามาใหม่นะคะ ประมาณวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวจะมาลงคลิปปล่อยสกุชี่อีกนะ ขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ